สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ขนลุกเลย ย้อนคำทำนายหมอปลาย นายกคนที่ สามสิบ คือใคร เรียกได้ว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่างก็เฝ้ารอวินาทีที่สำคัญ คือการประกาศผลคะแนนเลือกตั้ง ใครจะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ล่าสุดมีการเผยคลิปคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้เผยคลิประบุว่า หมอปลายทำนาย นายกคนที่ สามสิบ โดยเป็นคลิปครั้งเมื่อหมอปลายเคยไปออกรายการแฉก่อนที่จะออกบวช โดยหมอปลายเผยว่าคนนั้นที่จะได้จริงๆ จากพวกเราเลือกกัน จะถูกใจทุกคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย อยากให้รีบทำอะไรกัน ก่อนเดือนพฤษภาคม เรียกได้ว่าหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าพิธาได้เป็นจริง ต่อไปจะเชื่อหมอปลายทุกอย่าง รักเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาธุ ขอให้เป็นก้าวไกลท่านพิธา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าคำทำนายเป็นจริง ฉันจะทำบุญใส่บาตรและงดเนื้อสัตว์เจ็ดวันไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก้าวไกลแน่นอน อาจารย์โอเล่ เผยชะตาดวงเมืองเศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัส ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เราไม่เคยเห็นโดยเฉพาะระบบของการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นการทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือ และจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายวางแผนทางการเงินดีๆ ปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงของการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่ดี ที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบแบบเป็นกลาง อ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมา ผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของแห่งความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี หกห้า และปีนี้ผู้หญิงจะโดดเด่นและมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้น ดวงเมืองปีนี้นายกคนต่อไปจะคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมือง หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน โดยตอบคำถามเรื่อง นายกคนต่อไปคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่ คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาทำ อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์ นพเคราะห์เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา
ย้อนคำทำนาย หมอดูโหรคมช.เคยฟันธงยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากมีอาการป่วย น้ำในหูไม่เท่ากัน วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ แต่ศาลพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลยจะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้ อีกทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์อันเชื่อได้ว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนี จึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและปรับนายประกันเต็มจำนวนและนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือโหรคมช.เจ้าสำนักสุขีโตจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำนายว่าคนในตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวารที่ชัดเจนที่สุดก็คือการโดนคดีและมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบคุณทักษิณชินวัตรพี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้น ที่เขาชนะเพราะในอดีตเวลาเขายังเหลือแต่ตอนนี้หมดไปแล้วไม่มีใครเป็นอมตะมีอำนาจค้ำฟ้าเมื่อถึงเวลาต้องชดใช้กรรมและกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่โดยระบุว่าจากที่มองเห็นในภาพนิมิตตั้งแต่ปีที่แล้วคนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศกลุ่มนั้นหมดเวลาของเขาไปคนตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้วแม้กระทั่งลิ่วล้อบริวารต่างๆที่เห็นได้ชัดคือต้องโดนคดีอย่างแน่นอนมีอีกหลายคดีจะถูกนำกลับมาพิจารณา ถึงคราวที่กฎหมายไทยจะได้ใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใครทำอะไรอยู่รู้อยู่แล้ว จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีกจนต้องหนีออกนอกประเทศเหมือนพี่ชายคือนายกทักษิณชินวัตรย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย กลับมาถูกแชร์บนโลกโซเชียลอีกครั้งกับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยโดยหมอปลายได้พูดผ่านทางรายการแฉเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทำนายดวงประเทศไทยเอาไว้ว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนที่สามสิบของประเทศไทยนั้นจะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมากซึ่งช่วงหนึ่งมดดำถามว่านายกคนต่อไปก็คือคนเดิมเหรอหมอปลายตอบว่าคนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆเป็นคนใหม่เอี่ยมสุดๆซิงๆน่ากินมากคำถามถัดมาเราจะได้เลือกเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคมค่ะเราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟน หลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อช่วยสัก หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะมีคนใหม่ขึ้นมาทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าว มาออกมารีรันโพสต์อีกครั้ง และถูกพูดถึงเป็นอย่างมากหลายคนก็มองว่าถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลายนายกคนใหม่ก็จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกไว้นั่นเองความคืบหน้าหมอปลายหรือภิกษุณีปลายเล่านิทานโงเห้งลุงเปลี่ยนดวงดิ่ง โงเห้งเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊กพระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงเจ็บมือ คุณลุงมือบวมคือมีครั้งหนึ่งน่ะได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนหลังจากนั้นน่ะพอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละก็ยังตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย หน้าตึงจนคิ้วเด้งเลยน่ะ โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิต และเรานั้นต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้น่ะ เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนประมาณเมษายนพฤษภา สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้น่ะ ดวงเขาแผ่ว แผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในน่ะ เริ่มไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงน่ะพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ไม่รู้ว่าจะเป็นหัวหน้าสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหนเนี่ย มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขาด้วยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางทีมสีแดง ที่เขาน่ะพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจ เป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้น่ะ โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้คือหนักมาก คือหน้ายิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกัน ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าว อาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆน่ะ ถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้แล้ว และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงนะถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกายน